สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot ที เอช อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมา ให้ดูยางนะครับ สูตรหนึ่งนะครับผม ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ สิบคู่เนาะ ราคา สองร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ รวมจัดส่ง อี เอ็ม เอส นะครับ ยางพร้อมยิง พร้อมใช้งานนะครับ มัดหนังรองเรียบร้อยนะครับผม ยางสูตรหนึ่งคือยางที่ตัด ให้ลูกมันแรงกว่ายางทั่วไปนะครับ ตัดยางตัดสเปคยางให้มันแรงนะครับ ยิงลูกได้แรง ได้เร็วกว่ายางทั่วไปนะครับ ถ้าเทียบกับยางแถม ศูนย์จุดแปด นะครับ ยางแถมที่เขาแถมมากับง่ามนะฮะ ตัวนี้จะแรงกว่านะครับ จะใช้ยิงในท่าทาบแก้มนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่เนาะไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปนะครับ ลูกก็แรงกว่ายางแถมแน่นอนนะครับ ลองได้นะครับ ก็ถ้าใครที่ ชอบยางแข็งๆแรงๆลูกเร็วๆนะครับผม ตัวนี้ก็ ใช้ได้เลยนะครับผม ก็จะมีตัวที่แรงกว่านี้ก็จะเป็นสูตรสองนะครับผม สูตรสองก็ราคา สองร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะฮะ ที่เพจ Slingshot ที เอช นะครับ ยางพร้อมใช้งานพร้อมยิงนะครับ ตอนนี้ก็มียางจำหน่ายนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด หนึ่ง มิลนะครับ ยางสูตรสอง สูตรหนึ่งนะครับผม ถ้าสนใจยังไงติดต่อมาได้นะครับ ยางความหนา ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ไม่ได้เอามาขายแล้วเนาะนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ นะครับ ก็จะขายพวกยาง ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์แปด นะครับ แล้วก็ หนึ่ง มิลนะครับ แล้วก็สูตรหนึ่ง สูตรสอง นะครับ เนาะ โอเคครับผม